ธุรกิจบริการแบบนี้มันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเมืองที่มันแย่หรือเปล่า เมืองที่มันรถติด เมืองที่ทางเท้าไม่ดี เมืองที่มันไม่มีขนส่งสาธารณะหรือขนส่งสาธารณะแพงหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าบริการแบบนี้มันจะบูมมันจะ work ขนาดนี้ไหม ถ้ามันอยู่ในประเทศที่มีทางเท้าที่ดี มีขนส่งสาธารณะที่ดี
สวัสดีครับ UrbanChange Podcast ครับ For Urbanroom ครับ
บอมครับ Urbanroom ครับ
รายการที่พาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองแล้วก็คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเมืองครับ ครับพี่บอมครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามส่งด่วนกับการพัฒนาเมืองครับ
โอเค
พี่บอมดูหรือยังครับ
เรียบร้อยครับเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆ
อ่า ผมดูสองคืนรวดเลยครับ แบบดูตั้งแต่หัวค่ำจนถึงแบบวันพรุ่งนี้เช้า
<laughs> เฮ้ย
เพื่อแบบคือสนุกสนุกมากใช่ไหมครับพี่บอม
เฮ้ย ใช่ใช่สนุกมากมีแค่เจ็ดตอนใช่ไหมฮะ
เจ็ดตอนครับ
แต่แบบดูกันบางคนดูกันรวดเดียวอ่ะหยุดไม่อยู่จริงๆแต่ของพี่ต้องทำงานแล้วก็ของพี่ซัดไปสามวัน
ถูกต้องครับหยุดไม่อยู่
ค่อยๆดู
<laughs> ครับนั่นแหละครับมันมันเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าอ่ามันจะพูดถึงอ่ะเกริ่นก่อนมันเป็นซีรีส์ที่พูดถึงการอ่าเกิดขึ้นของอ่าธุรกิจเอกชนขนส่งใหม่ๆใช่ไหมครับ
อ่าขนส่งสินค้าใช่
อ่าขนส่งสินค้าแล้วมันแบบมีเนื้อหาที่แบบว่าเอ้ยการเป็นมาการทำยังไงเริ่มต้นยังไง
ใช่การต่อสู้ของเอ่อ
ครับ
founder
อ่าของ founder
ของผู้ก่อตั้งว่ามันเริ่มมายังไงแล้วมันไปจบยังไงอ่ะ
อืมใช่แล้วแล้วซึ่งเนื้อหามันสนุกมากทั้งแบบมิติของตัวละครที่แบบอ่าต
<laughs> คัรับ
วละครชื่อสันติเป็นเด็กดอยต้องการที่จะรวยทำเรื่องเอ่อเหมืองทรายมาก่อนแล้วแบบอยู่ดีก็อยากมาเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจอ่า
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าเห็นว่าเรื่องนี้มันมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงด้วยนะเรื่องจริงของของประเทศเราเนี่ยแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่ เรื่องจากของประเทศเราด้วย
อ่า ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
ในแง่มุมที่ผมอยากชวนคุยเนี่ยครับ
อืม
เราอาจจะไม่ได้พูดถึงธุรกิจในการสร้างเติบโตของเขาหรอก
อืม
แต่เราจะมองในมุมมองของนักผังเมืองแล้วก็คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเมืองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เรามองเรื่องธุรกิจขนส่งเนี่ยให้มันเกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาเมืองได้อย่างไรบ้าง
อืม ถ้าเอาแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
คือธุรกิจเรื่องของการขนส่งสินค้าแบบในซีรีส์เนี่ย
อืม
จริงๆมันส่งผลกระทบหลายเรื่องนะแต่ว่าสิ่งที่ส่งผลกระทบโดยตรงเลยถ้านักผังเมืองมองเห็นก็จะมองเรื่องของพฤติกรรมคน
ครับ พฤติกรรมคนนี่ยังไงล่ะครับ
อ่าอ่าที่ที่เปลี่ยนไปอ่ะอ่ะลองนึกภาพง่ายๆนะครับสมมติว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราอยากได้ของอะไรเนี่ยเราก็จะต้องมีการขับรถออกจากบ้านเดินทางไปเพื่อซื้อสินค้าใช่ไหมฮะเอออ่าแต่ว่าทุกวันนี้มันก็ลดลงไงเพราะฉะนั้นมันแปลว่าคนออกจากบ้านน้อยลงคนออกจากที่ทำงานน้อยลงคนใช้วิธีการอยากได้อะไรก็สั่งเอาสั่งเอา
อืม อ๋อ โอเคใช่ใช่ใช่ ผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วเดี๋ยวมีคนมาส่งถูกต้องถูกต้องผ่านแอปพลิผ่านแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่แต่ก่อนมันอาจจะไม่ค่อยได้สั่งบ่อยส่วนใหญ่แต่ก่อนเวลาสั่งเนี่ยก็จะสั่งเฉพาะของที่บางทีมันถูกจริงๆในออนไลน์หรือแม้กระทั่งแบบไม่มีแบบ
อ่า ครับ อืม
on-site หาไม่ได้จริงๆต้องสั่งออนไลน์
ครับ
อ่าแล้วก็ใช้เวลาส่งกันหลายวันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้สั่งหลายอย่างใช่รอได้แต่ทุกวันนี้เกือบทุกอย่างในชีวิตนะ
ก็รอได้ เออก็จริงนะ
ซัดหมดเลยครับออนไลน์เพราะว่ามันสั่งกันแบบสั่งวันนี้อีก สองสาม วันดีไม่ดีบางเนี่ยเออบางที
เผลอๆพรุ่งนี้ได้
<laughs> เหมือนในซีรีส์ก็สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้อ่า
อาใช่
มันก็เลยทำให้พฤติกรรมของคนนะครับ มันเปลี่ยนไปในเชิงของผังเมืองก็คือว่าคนออกมาใช้พื้นที่เมืองน้อยลง
อืม ถ้าให้พูดแบบทางศัพท์หน่อยก็จะเป็นเรื่องของพลวัตหรือเปล่าครับ?
อ่า <laughs> ใช่เหมือนกับพลวัตในเมืองมันจะลดลงเอาใหม่
อา
เอาให้เห็นภาพชัดเอาคำว่าคึกคักแล้วกัน
อา ความคึกคัก
ความคึกคักในเมืองลดลงจากกิจกรรมที่แต่เดิมคนเคยออกมา ช้อปปิ้งซื้อของใช้กันก็
อืม
ก็ลดลง
มันก็มีปัญหาที่ทำให้
อืม
อย่างเช่น ร้านค้าปลีกรายย่อย อย่างเงี้ย เออ มัน มันเกิดผลกระทบยังไงบ้างครับ?
ก็ต้องปรับตัวกัน
อืม
เออใครปรับตัวไม่ได้ใครเข้าสู่แพลตฟอร์ม ที่เป็นแบบอีคอมเมิร์ซแบบนี้ไม่ได้เนาะเรียกว่าอีคอมเมิร์ซเนาะ
อา ใช่ครับ
ก็ล้มหายตายจากกันก็เยอะ
แบบปิดกิจการไป
ใช่ใช่เพราะมันไม่มีคนเดินออกมาซื้อเหมือนแต่ก่อนแล้วไงฮะ
อ๋อ ครับ
เออแล้วสินค้าบางอย่างบางทีมันเอออยู่ในออนไลน์ก็มีสงครามราคากันอีก ใช่ไหมครับ
อืม
นอกจากความสะดวกแล้วมีสงครามราคาอีก มันก็ ต้องปรับตัวฮะ ทุกวันนี้หลายๆร้านค้าไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่เนาะก็ต้องมีอยู่ในออนไลน์หมดใช่ไหมครับทุกคนต้องทำคอนเทนต์เป็น
ครับ อืม
ทุกคนต้องทำสื่อที่จะนำเสนอออนไลน์เป็นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่
เออ ไลฟ์สด อะไรอย่างเงี้ย
ตลาดไม่มีปราณีครับ
อา
ทุกคนต้องทำได้ไม่งั้นคุณไปไม่รอด
จริงครับ จริง พอมองในแง่มุมแบบเนี้ยแล้วมันก็ต้อง อ่า พูดถึงขนส่งแล้วมันก็ต้องมีเรื่องของที่เกี่ยวกับการคมนาคม
ครับ
ถูกต้องไหมครับพี่บอม?
อืมอืมใช่ก็อย่างที่บอกไปครับ คือตอนแรกๆเนี่ยตอนที่บริการเรื่องของการขนส่งเข้ามาไม่ว่าจะขนส่งสินค้าหรือขนส่งคนเนาะ
อืม ครับ
เราก็คิดว่ามันเป็นขนส่งสาธารณะที่มันน่าจะเข้ามาช่วยบรรเทาเรื่องของการจราจรในเมืองได้เหมือนกัน คือเราไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อของแล้วนี่
อา ถูกต้อง
อ่า เราสั่งให้ของมาส่งเรา
แล้วมันก็จะมาหาเราเอง
มันก็จะมาหาเราแต่ว่า เราไม่เดินทางก็จริงแต่คนอื่นเดินทางแทนเราเนกอะไหมฮะ
อืม
ลองนึกถึงพฤติกรรมนี้อยู่นะ เอ่อมีอาจารย์คนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการเกิดขึ้นของบริการสั่งของออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วมันสร้างให้เกิดการจราจรที่ติดขัดมากขึ้นได้เหมือนกันนะ
ครับ อืม
เช่น
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะกินข้าวเนาะเราก็จะไปที่ร้านอาหารอ่ะสมมติว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อา ใช่ครับ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็สั่งเฉาก๊วยกินของหวาน
อืม
ตรงนั้นกินไอติมตรงนั้น กินน้ำปั่นตรงนั้น
ครับ
จบกับออฟฟิศถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เราอาจจะนั่งอยู่ที่ออฟฟิศก็จริงนะแต่เวลาเราสั่งอาหารไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม
อา
ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านดังร้านเนี้ย
อา ๆ ๆ
ผมก็จะสั่งร้านเนี้ย
ก็กดสั่งเอาเลย
เออเอ้ยผมอยากกินไอติมร้านนี้เว้ย
อา ๆครับ
ผมอยากกินน้ำปั่นร้านนี้คือแยกกันทุกร้านเลย
คืออยู่คนละโซนเมืองเลย ให้ ว่างั้น
ถูกต้องจากแต่เดิมเคยเดินทางแค่หนึ่งคนเราไปหาเขาใช่ไหมไปร้านหนึ่งกลายว่าตอนนี้เราสั่งมาจากสามร้านเลย
จะมี สาม คนขับมาหาเรา
เห็นไหมการเดินทางมันเพิ่มขึ้น
เออ เกือบเท่าตัว
สามเท่าใช่แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็นร้านที่เราอยากจะกินเนอะปะ
อา
เพราะมีคนมาหาเราเราไม่สนหรอกเราสั่งล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะหนึ่งชั่วโมงก็เรื่องของคุณคุณเดินทางมาหาเราแต่ว่าแต่ก่อนถ้าเราพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเงี้ย
อืม มันก็
มันก็ต้อง manage เอาร้านที่มันใกล้ๆเราเนี่ยมันก็ต้องเดินทางใกล้ๆ
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยเห็นไหมบางทีมันก็มีอีกมิติหนึ่งเหมือนกันที่บางทีเรื่องของการบริการแบบนี้ครับมันก็เข้ามา
อืม
disrupt พฤติกรรมของคนแล้วมันส่งผลกระทบมาอย่างเรื่องของพฤติกรรมเอ่อหรือเรื่องของพลวัตภายในเมืองได้เหมือนกัน
อืม เกิดปัญหาการจราจรติดขัดไปอีก หรือแม้กระทั่งเพิ่มมลพิษไปในทางตัวด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เออ เห็นไหม <chuckles>
<laughs> ใช่มันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเออ
อา คือเมื่อเกิดการขนส่งแบบนี้รูปแบบธุรกิจแบบนี้มันก็ต้องมีการที่เราเป็นจุดพักสินค้าหรือที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าคลังสินค้าโกดังสินค้า
อืมอืมอืม อืม โกดัง อ่าใช่ใช่ใช่
คือผมอยากให้แบบความรู้หน่อยครับเออมันมันมีการแบบกำหนดพื้นที่ในการก่อสร้างไอ้พวกนี้อยู่ในผังเมืองไหมครับ
เอ่อในผังเมืองมีครับมีครับเพราะว่าปกติพวกโกดังสินค้าพวกเนี้ยมันก็จำเป็นต้องมีรถใหญ่เนาะ
อ่า อ่าเป็นหกล้อใหญ่ๆบรรทุก
เช่นต้องมีรถหกล้อต้องมีรถกระบะรถบรรทุกหรือแม้กระทั่งสิบล้อคันใหญ่ๆเนี่ยครับเข้ามาเพราะฉะนั้นการกำหนดโซนของการมีพวกโกดังพวกเนี้ยก็ก็สำคัญเหมือนกันเกิด
ครับ
มันมาอยู่กลางเมืองมากๆหรือมันไปอยู่ในซอยเล็กๆมากๆเงี้ยมันก็ทำความเดือดร้อนให้กับคนได้เพราะฉะนั้นในทางผังเมืองเนี่ยครับมันจะมีข้อกำหนดเรื่องพวกนี้อยู่ว่าถ้าจะมีโกดังพวกเนี้ย
อืม ครับ
ควรจะต้องมีอยู่ในโซนไหนได้บ้างควรจะต้องมีถนน
อืม
สาธารณะขนาดกี่เลน
อ่ามีขนาดความกว้าง
อ่า อ่ากี่เมตรอ่ากี่เมตรอ่าคุณถึงจะมีโกดังแบบนี้ได้ก็ก็มีการกำหนดอยู่ครับแต่ว่า
ของเลนอ่ากี่เมตร อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็มีเนี่ย ช่องโหว่หลายๆอย่างเหมือนกันในกฎหมายบ้านเราที่ทำให้เกิดโกดังแปลกๆในซอยเล็กๆได้เหมือนกัน
อืมแบบ
อืมโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดการบูมขึ้นของธุรกิจพวกนี้
อ่า
อ่าโกดังที่เกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าใช่ไหมฮะ
เห็นรถแบบแบบขับกันแบบโอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยรถแบบกระบะปิดทึบรถหกล้อขับเข้าไปในซอยเล็กก็ยังมี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันครับคือมันมาพร้อมกับโอกาสก็จริงแต่ในขณะเดียวกันมันก็นำพามาซึ่งผลกระทบด้านอื่นๆด้วยถ้าเกิดเมืองไม่ได้มีการจัดระบบเตรียมพร้อมรับกับสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดี
อืม ครับ
อืม
พอมองแล้วก็เห็นถึงเลยว่าเออพอมันช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายได้แล้วเนี่ยในเรื่องธุรกิจขนส่งเนี่ย
ครับ อืม
มันก็กลับมาสู่เรื่องของความปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องไม่ว่ากระทั่งการเกิดขึ้นของคลังสินค้าที่มันเกิดขึ้นไม่ไม่ถูกจุด
อืมอืม
การเข้ามาของรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นจากที่เราแค่ขับคนเดียวเพื่อไปซื้อข้าวก๋วยเตี๋ยวกินอย่างเงี้ยเราต้องสั่งมาเกือบ สามสี่ ที่เพื่อมากินที่เดียวทำให้เกิดพลวัตของคนที่แบบเออเป็นไรเดอร์อะไรพวกเนี้ยเยอะมากขึ้น
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งการเพิ่มปัญหาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ผมเลยอยากจะชวนพี่บอมคุยเรื่องความท้าทายในอนาคตของการเกิดขึ้นของธุรกิจเหล่านี้ครับ
อืม อืม
เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอีคอมเมิร์ซมันเกิดขึ้นทั่วไปในประเทศทุกคนทุกร้านค้าต้องการที่จะสร้าง
อืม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 
ตัวตนต้องการที่จะขายจุดขายของตัวเองในทางผังเมืองเนี่ยครับเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงให้มันอย่างน้อยเราสามารถอยู่กับมันได้แก้ปัญหามันได้ครับ
อืม เตรียมการแล้วกันนะ
อ่ะเขาว่าเตรียมการใช้คำว่า
อยู่กับมันอะคำว่าอยู่กับมันที่ที่โฟพูดเมื่อสักครู่นี้ก็ดีเหมือนกัน
ครับ อืม
คือ ก่อนอื่นพี่อยากจะพูดก่อนว่าไอ้ไอ้บริการแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรอะมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่อยากออกไปข้างนอกใช่ไหม
สำหรับผมเหรอ
เพราะว่ารถมันติด
อืมอ่าผมผมจำเป็นผมก็ไม่อยากขับรถเพราะว่ารถมันเยอะมันร้อนอะไรเงี้ย
เออเออเราอยากกินร้านนั้นน่ะอยากกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นมากเลยแต่แบบ
อืม เราอยากซื้อของร้านนี้อ่ะ
เออเออใช่แต่รถมันติดมากเลยจะไปเนี่ยไม่ทันแน่นอนหรือแบบ
อืม
จะไปเนี่ย ต้องนั่งวินมอไซค์หกสิบบาทอย่างเงี้ย
อืม
ไปกลับร้อยยี่สิบหมดเงินละสั่งคนมาส่งเอาถูกกว่า
อืม
ทำเนี่ยอันอันนี้คือเป็นเป็นคำถามเริ่มต้นก่อนว่าไอ้ธุรกิจบริการแบบเนี้ย
ครับ
มันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเมืองที่มันแย่หรือเปล่าเออมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเมืองที่มันรถติดมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเมืองที่ทางเท้าไม่ดี
หาเมืองหรือเปล่า
มันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเมืองที่มันไม่มีขนส่งสาธารณะหรือขนส่งสาธารณะแพงหรือเปล่า
อ่าเริ่มเริ่มน่าคิดแล้วนะงั้น
อ่ะถามก่อน ทุกคนนะครับทุกคนคิดว่าบริการแบบเนี้ย มันจะบูมมันจะ work ขนาดนี้ไหมถ้ามันอยู่ในประเทศที่ มีทางเท้าที่ดีมีขนส่งสาธารณะที่ดี
อืม อือ ๆ
อ่ะ ในโคเปนเฮเกนอย่างเงี้ยเมืองที่เป็นต้นแบบเรื่องการเดินเท้าเงี้ย
ครับ
ธุรกิจแบบนี้จะจะ work ไหม เออในเมื่อทุกคนสามารถเดินลงมาจากตึก
อืม
แล้วก็สามารถ เดินช้อปปิ้งเดินกินนอนเล่นในสวนสาธารณะพักเที่ยงได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ให้คนขนของมาส่งเราลงมาแล้วเดินไปซื้อได้
อืมๆ
เออ
ๆ แต่ แต่ว่าที่ Copenhagen ที่ผมไปดูข้อมูลมันก็มีนะครับ
เออเออ
มันก็เออ
เออเออเออ
อะไรคล้าย ๆ Uber อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีแบบปั่นจักรยานไปรับขนของให้
เออแต่มัน ใช่ใช่คำถามคือมันบูมอย่างนี้หรือเปล่า เออ
ที่ผมไปดูเขาจะใช้ในต่อเมื่อเขาไม่ว่างอะครับ ประมาณว่า อ่าชั่วโมงเร่งรีบ
อ่า อ่าใช่
เป็นวันอาทิตย์ที่เขา ร้านค้าหลาย ๆ ร้านมันปิด
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นครับก็เลยก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วบริการลักษณะเนี้ย
อืม
บริการขนส่งแบบเนี้ยมันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหา เมืองที่มัน อาจจะไม่ได้มีระบบคมนาคมที่ดีเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าถ้าเราอยากจะ ทำให้ เมืองของเราเนี่ยสามารถ ไปต่อได้จริงๆเนาะในแง่ของพลวัตของเมืองในแง่ของความคึกคักสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับเมืองกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน
อืม ครับ
ส่งเสริมเรื่องของการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีภายในเมืองเนี่ย
อืม
มันก็คงต้องสร้างสภาพแวดล้อมเมืองให้ดีนั่นแหละเราก็ไม่อยากจะให้คนจะต้องไปจ่ายเงินเพื่อให้คนอื่นมาส่งของให้ในขณะที่ตัวเราเองอาจจะสามารถเดินไปได้
อา
ถูกต้องไหม
ห่างกันประมาณไม่ถึงกี่กิโลเงี้ย
ทำไมเรา จะไม่ทำให้คนเราเดินไปซื้อเองวะ ทำไมเราต้องปล่อยให้คนไปใช้เงินจ่ายสามสิบบาทสี่สิบบาทในขณะที่เราอาจจะสามารถเดินไปแล้วซื้อ
ใช่ไหม
แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย
อืม
ได้พักผ่อนจากการทำงานด้วย
ได้มีโอกาสเจอร้านข้างทางที่เราจะเดินไประหว่างทางด้วยอา
อ่าอ่าอ่าใช่เพราะฉะนั้น พี่เลยคิดว่า คำตอบมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเราจะไปทำให้ธุรกิจนี้มันลดลงหรอก
อืม
แต่ว่าพี่คิดว่ามันอาจจะต้องมีจุดตรงกลางอะไรบางอย่างเนาะ
อา จุดกึ่งกลาง จุดสมดุลของมัน
ใช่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 ที่ทำให้ธุรกิจนี้มันยังอยู่ได้ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้คนซึ่งเป็นผู้ใช้บริการเนี่ยมีทางเลือกจริง
อืม อา คำว่าทางเลือกนั่นเอง
ๆอ่ามีทางเลือกจริงๆที่จะแบบฉันไม่มีเงินวันนี้ฉันไม่ใช้ได้ไหม
อืม
เออฉันแต่ฉันก็ยังมีโอกาสที่จะกินร้านที่ฉันอยากจะกินได้อยู่
อืม
เออวันนี้อยากจะเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่ฉันชอบมีโอกาสที่จะไม่ต้องไปใช้บริการแบบนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยให้คนมีทางเลือกได้มากขึ้นแล้วพี่คิดว่า
อืม
มันจะเกิดความสมดุลโดยกลไกทางเศรษฐกิจมันเอง
อื
ว่า
ม
บางอย่างที่มันอยู่ในระยะที่เขาเดินได้ที่เขาจัดการตัวเองได้ที่เขาทำไหว
ครับ อืม
เขาจะทำโดยการ
อืม
ทำเอง แต่บางอย่างที่มันเกินความสามารถจริงๆบางอย่างที่แบบมันไกลจริงๆอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะ
ครับ
ต้องใช้บริการลักษณะแบบนั้นไปอันนี้พูดถึงทั้งบริการส่งอาหารและบริการซื้อของออนไลน์ด้วยนะเออส่งสินค้าด้วยนะ
อืม อืม ครับ
เอออันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะพูดก๋วยเตี๋ยวบ่อยจริงๆหมายถึงว่าเดินไปซื้อของด้วยนะไปซื้อเสื้อผ้า
อืม
อะไรพวกนี้ครับเออคือสุดท้ายพี่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างการเจอกันตรงๆของคนซื้อคนขายอะ
อืม
ยังไงมันมีมูลค่าในตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม อย่างน้อยมันทำให้เกิดการแข่งขันในระดับหนึ่งที่ ที่มันอย่างน้อยอะ คนไม่ต้องไปลงทุนที่จะเสียค่าส่ง แต่แลกด้วยการที่เขาต้องเดินไปสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ ใช่
ให้ได้สุขภาพให้ได้โอกาสที่เขาจะซื้อร้านอื่นบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่กับอีกอันหนึ่งครับมันคือเรื่องของคุณค่าของสินค้าด้วย
คุณค่าของสินค้าอ่ะไปยังไงครับ
อ่ะพี่ยังมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคุณค่าของสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากการที่เราดูออนไลน์แล้วเราเห็นคุณค่าของสินค้านั้นบางอย่าง
อืมอืม
ทั้งหมดได้เออ
อืม
สินค้าบางอย่างบางทีมันต้องพูดคุยกับเจ้าของมันต้องพูดคุยกับคนที่ผลิตสินค้านั้น เออสินค้าที่มันส่วนใหญ่มันจะเป็นสินค้าที่มันมี
Story ของมัน
เอ่อเรื่องราวหรือมีกระทั่งมี
อืมอืมอืม
มีมี value อะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถสื่อสารออนไลน์ได้อะเออ
ที่แพลตฟอร์ม อ่าเข้าใจ get get feel ครับ
เช่นแบบคุณต้องไปร้านนี้เพื่อที่คุณจะได้เห็นเขาชงชาชงอะไรเงี้ย
ที่เขาทำยังไง
แล้วคุณจะเห็นกำเออเห็นกระบวนการการทำงานของเขาอะไรเงี้ยแล้วมันมีคุณค่าที่มันเป็นมูลค่าอยู่ในตัวมันเองเนี่ยสินค้าพวกเนี้ยมันจะมีโอกาสได้เติบโตด้วยซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นสินค้าที่มันมี
อืม อืม
มูลค่าทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออนไลน์หมดทุกอย่างมันขึ้นไปอยู่ในเว็บไซต์หมดอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
เออโอกาสของร้านค้าที่เขามี value แบบเนี้ยมันก็จะ ลดลงเพราะนั้นมันก็คงต้อง
อืม
balance กันอืม
ก็จริงครับพอพอมองแบบนี้แล้วแบบเออเห็นเห็นความรู้สึกนั้นเลยสมมุติว่าแบบผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
แล้วแบบผมอ่ะเอาง่ายๆที่ผมนึกเร็วๆก็คือผมทำภาชนะเครื่องปั้นดินเผาแล้วกันผมวาดลวดลายสวยมาก
อืม ครับครับ อืม
แล้วเผอิญว่าแบบเออถ้าจะขายในยุคนี้ก็ต้องทำธุรกิจขนส่งนั่นแหละอ่ะแพ็คของส่งคนสั่งมาก็ส่งแต่มันขาดเรื่องหนึ่งไปครับมันขาดเรื่องการเข้าใจในการทำมาในสิ่งไอ้แจกันแจกันเนี้ยในภาชนะเนี้ย
อืม อืมอืม อืมส่ง อืม อืมอืมอืม อืม ใช่ใช่ใช่
เขาต้องมาดูเขาต้องมาเรียนรู้เขาต้องมาเห็นว่าเฮ้ยเราทำยังไงทำไมถึงกล้าขายแพงขนาดนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
พอเขาเห็นปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าอ๋อทำไมมันถึงกล้าขายแพงเพราะว่านี่เองเนี่ยผมเข้าใจเลยครับว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ story เรื่องของมูลค่า
ใช่
ใน สิ่งสิ่งนั้นของมัน
ใช่มันคือประสบการณ์
อ่าคำว่าประสบการณ์นี่มันยากมันราคามันสูงเหมือนกันนะ
เออใช่ <laughs> ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยย้อนกลับไปคำถามที่ถามไว้ตอนแรกว่าไอ้เมืองที่มันสามารถ
เออ
ทำให้คนใช้พวกเนี้ยยากหรือว่าไม่ค่อยที่จะนิยมใช้พวกการบริการขนส่ง
อืม
หรือสั่งของออนไลน์พวกเนี้ย
อืม
เพราะว่า คนไม่คิดว่าจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าเออ
อืม
คนไม่คิดว่าจะต้องสั่งในเมื่อฉันเดินไปได้
อืม
คนไม่คิดว่าฉันจะสั่งเพราะว่าฉันอยากจะไปดู ไอ้ร้านนี่ซิว่าแม่งผลิตเครื่องปั้นดินเผายังไงทำไมมึงขายแพงอย่างนี้
อืม
ทำไมมันถึงดูสวยได้ขนาดนี้ทำไมคุณใช้มือทำแล้วมันสวยขนาดนี้อะไรพวกเนี้ย
อืม
เออพี่คิดว่ามันก็บางอย่างอ่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างเนาะบางธุรกิจมัน มันน่าจะต้องมีโอกาสได้เติบโตด้วยด้วยวิธีแบบนี้บ้างเออ
อืมอืมอืมเป็นคุณค่าของมันโดยเฉพาะตัว
ใช่ครับใช่ครับ
หรือเอาง่ายคือสิ่งที่แนวทางที่ผมแบบสำหรับผมนะคิดว่าอยากให้มันแก้ไขได้นี่ได้ได้ดีขึ้นน่ะอาจจะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องของอย่างน้อยอาจจะใช้เทคโนโลยีให้เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม อืมอืมอืม
อย่างที่เราจะชอบเห็นกันอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรการใช้ระบบจราจรอัจฉริยะ
อืมอืม
ที่มีการแบบดูว่าโซนนี้ควรให้รถเข้าไหมโซนนี้ควรให้รถออกไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะช่วยแก้ปัญหาในเมืองได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องเราเรายอมรับเลยครับอย่างเทศบาลนครขอนแก่นตัวอย่างที่ดีเลย
อ่า อืมอืมอืม อืมอืม
เราเห็นอยู่แล้วแหละขนส่งเนี่ยเต็มทุก
อืม
ทุกที่ทุกเวลาทั้งเมืองไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นตอนค่ำก็ยังมีรถขนส่งเหล่านี้วิ่งอยู่ในเมืองอยู่มันเลยทำให้รู้สึกว่าเออถ้าเรามีการจัดการระบบพวกนี้ที่ดีขึ้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งการเอาแบบอ่ะปรับเปลี่ยนรถยนต์พวกนี้ให้กลายเป็นรถ
อืมอืม อืม
อี วี หรือเปล่าเนี่ยอาจจะทำให้มันช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่างทั้งเรื่องมลพิษทั้งเรื่องเป็นขนส่งที่เรียกเขาเรียกว่ารถขนส่งสีเขียวอะไรก็ว่าไปหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาจราจรเนี่ยมันก็จะช่วยเมืองได้มากขึ้นในระดับหนึ่งเลยผมว่านะ
อืมอืม อืมอืม อืม ใช่ใช่หรือแม้กระทั่งเรื่องใหญ่ๆอย่างรถไฟความเร็วสูงอย่างได้ไหม
<laughs>
<laughs> รอแล้วรออีกนะครับไม่แต่ว่าที่โฟพูดเมื่อกี้มันคือการเอาเทคโนโลยีเนาะ
อ่า อืม
มาใช้ในการทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเมืองมัน เอ่อสามารถมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
มาทำให้โครงสร้างพื้นฐานมาทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเมืองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
เออเพื่อที่ เหมือนกับว่าถ้าเราเพิ่มถนนไม่ได้แล้วอะเราเพิ่มขีดความสามารถของ
ครับอ่า
เอ่อการรับปริมาณรถยนต์ได้ยังไงก็ต้องใช้เนี่ยแหละระบบอัจฉริยะต่างๆที่มนุษย์มันไม่สามารถทำได้แล้วอะแต่คอมพิวเตอร์มันทำได้
อืม อืมแล้ว
ก็ต้องจริงจังกับเรื่องพวกนี้
ก็ต้องหันมาใช้อะไรที่มันมีในระบบให้มากขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ่า ก็วันนี้สุดท้ายแล้วครับไม่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องซีรีส์เท่าไหร่แต่เรามองในแง่มุมของนักผังเมืองแล้วว่าเออ
อืม
การที่เรามีการขนส่งแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละ
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่อ่ะต้องมาถกกันแล้วว่าเราควรมองมันเป็นเรื่องปัญหาหรือการที่พี่บอมบอกครับมันคือการพัฒนาเมืองที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
ครับ
มันคือการที่ทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วหรือยังซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นพฤติกรรมแบบนั้นอยู่
อืม
ผมไม่ไปเพราะผมสั่งได้
สั่งเอา
เรายอมเสียเงินไม่กี่บาทเพื่อให้ได้ของอย่างเงี้ยมันมันก็คุ้มแล้วแต่ทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราทำให้เมืองนั้นน่ะกลายเป็นเมืองที่คนสามารถใช้ชีวิตยังอยู่ได้
เออเออ เออ
เดินไปได้ออกกำลังกายได้
เออ เออ
ได้สิ่งที่ของที่เขาต้องการแล้วก็เข้าใจคุณค่าของสินค้านั้นเนี่ย ผมว่ามันจะมีมูลค่าและความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกอินกับมันมากกว่า
อืม
อ่าอย่างเช่นไอ้เครื่องปั้นดินเผาที่ผมยกตัวอย่างถ้าเราได้ไปเจอจริงๆเราอาจจะรู้สึกรักแล้วก็หวงแหนมัน
อืม อืม
อ่าในทางกลับกันถ้าเราไม่ได้แบบสนใจเลยเราก็สั่งมาสวย
ใช่ซึ่งมันเป็น เออ
แค่นั้นเราก็ใส่ดอกไม้วางไว้
เออ
มันก็ไม่ไม่มีคุณค่าทางอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยครับกับรายการ UrbanChange Podcast ติดตามกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ